เนี่ย นาลอดตัวแรง อันนี้ก็ ต้นเกมมาช็อกโชว์ไปหนึ่งทีสี่ตัวหรือเปล่า เราต้องโฟกัส carry กันจริงๆตะกี้พอรู้แค่ปาดหล่น แต่มันจะมาโดน carry เราต้อง คมมันให้มันเล่นไปได้ อ๋อได้ข่าวว่า ต่อให้ปลุงปิงขึ้นเลย นี่ปลุงเลือก carry ก่อนดีๆเนี่ย ไปไหนอีเทียว จะหนีอยู่กะ กูเดินเว้ยเลยแต่ 4,064 damage ของโรมิ่งเบาๆ 4,064เยี่ยมดูล้อเลี้ยวดิ แต่เอะโอ้โหเกือบบนหลอดล้อเลี้ยวบอกสะดุ้งเลยพ่อเจ้า โอ้แตก อย่าเป็นเทน อร่อยแก เทน execute ปะหลวง execute โนหนึ่ง ยืนแลกได้ไล่ฆ่าได้ เอาเพื่อนไม่กันล่ะเทนมันบ่ใจโลมิ่งนะปะลุงบอกเลย เข้ามาหลวงนั่นไงแต่เอาโตโน่โตโน่ยังไงโตโน่จะต่อดีก็ได้ เอาโตโน่ก็กลับมาต่อครับปะลุงเป็นอย่างนัก เข้ามายุ่งกับกระเปงนี่มาขอฟาดหนึ่งที execute โนหนึ่งไปที แตกกะ อร่อยกะ เนี่ย มาเล่นกันหน้าป้อมเลยกัน ปะลุงว่าชี้เอ็กนะตานี่ได้เปรียบนี่ไง คนส่วนใหญ่มันการย้อนเล่นอย่างปะลุงเนี่ยเปิ่มใจเงี้ยนะ เอาหม้อทอดหม้อทอดยังไงลูก ได้เวลาตามล่าอันนี้ก็เป็น Wonder Woman ตัวปลาที่โคตรจ้าบโคตรแจ๋วอันนี้ห้าคนปะลุงของบ่ไหว อันนี้คือการโยนอย่างหนึ่งปะลุงมาได้นำให้เงี้ยนะ สวมใส่ จำนี้ก็ นี่เลยเอามังกรเพื่อเพิ่ม damage แคมมี่ก็ได้เวลาปิดเวลาแคมของเรา ก็คือ ตัวแก้แวนตัวหนึ่งวันเดอร์เนี่ยหล่นใส่แวนนิด หล่อนบอกเลยเอา ยังได้ยินหนูโจ๊กเกอร์ หลอดไปเลยเซตก๋วยเตี๋ยวก็โดนนะ ไอ้ก๋วยเตี๋ยวเดินนี่